สวัสดีครับช่อง DEE DEE Channel ของเรา วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ การใช้พื้นที่ว่างด้านหลังบ้านนะครับ ใช้ปลูกฟักทอง นะครับเพราะมันเป็นที่ว่างเปล่าผมก็เลย เอาลองทดลองดูเอาฟักทองมาปลูกนี่คือลักษณะ นี่คือฟักทองอายุหนึ่งสัปดาห์นะครับ ซึ่งผมใช้ เมล็ดฟักทองพันธุ์ศรีเมืองนะครับ นี่ก็จะเป็นอายุหนึ่งเดือนนะครับ สำหรับปุ๋ยผมใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับแล้วก็จะมีน้ำหมัก สังเคราะห์แสง น้ำหมัก จาวปลวก แล้วก็ผสมอีก คือน้ำส้มควันไม้เพื่อไล่แมลงด้วยนะครับ แล้วก็จะทำให้ ต้นฟักทองของเรานั้น มีก้านที่ยาว มีใบที่สวยมีต้นที่ใหญ่แข็งแรงนะครับ เพื่อต้านทาน ต้านทานพวกแมลงข้างหลัง สำหรับถ้า ถึงตอนช่วงนี้นะครับ ฟักทองก็เริ่มจะออกดอกนะครับ แล้วสังเกตด้วยว่าเกสร ดอกนั้นมันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเราก็สังเกตที่ ใต้โคนดอกของมันนะครับถ้าเป็นตัวเมียนะครับ ก็จะมีเหมือนเป็นลูกเล็กๆใต้ใต้ดอกของมันนะครับ ถ้าดอกนี้มันไม่ได้รับการผสมเกสรมันก็จะอาจจะเน่าหรือหลุด ไม่เติบโตก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะของเกสรตัวผู้นะครับ เมื่อเรานำเกสรตัวผู้มาแกะ กลีบดอกมันออกเพื่อที่จะเอาไปผสม เกสรกับ เกสรตัวเมียนะครับ ลักษณะเกสรตัวผู้ก็จะเป็นลักษณะ ช่อเดียวแบบนี้นะครับเราเด็ดใบออกนะครับ เราก็จะไปผสมกับเกสรตัวเมีย เนี่ยเกสรตัวเมียลักษณะการจ้ำ นำเอา ระยะเวลาในการ ช่วงเวลานะครับก็จะประมาณ หกโมงตีห้าถึงหกโมงเช้านะครับ จำอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ ฟักทองที่มีความสมบูรณ์สมบูรณ์ เราจะมาลองติดตามดูว่า อีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันเราจะได้ฟักทอง หนึ่งลูก ถึงสิบสามกิโลหรือไม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง DEE DEE Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ